สวัสดีเจ้า พิมพ์จาก Gold Watch จับตาทองกลับมาแล้วเจ้า วันนี้พิมพ์มีเรื่องที่ฟังแล้วอาจจะต้องกุมขมับกันเลย แต่ก็น่าสนใจขนาดเลยเจ้า เป็นคำทำนายของคุณ Gareth Soloway เทรดเดอร์ชื่อดัง ที่เขามองข้ามช็อตไปถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วเห็นภาพที่ โอ้โห น่ากังวลอยู่เหมือนกัน แต่แหม ในความน่ากังวลนั้นน่ะ มันก็มีโอกาสซ่อนอยู่ด้วยเนอะ
วันนี้นะเจ้า เราจะมาเจาะลึกคำทำนายสุดสะพรึงของเขากันเลย ว่าไอปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย มันจะเกิดอะหยังขึ้นกันแน่ แล้วเราเราท่านท่านๆจะต้องเตรียมตัวรับมือกันจะใดพ่อง ไปดูกันเลยเจ้า
โอเค เข้าเรื่องกันเลยเนอะหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่คุณโซโลเวออกมาเตือนเนี่ย ก็คือเขาเห็นสัญญาณของสิ่งที่เรียกว่า หงส์ดำหรือ Black Swan เจ้า หงส์ดำเนี่ยบ่ใจ้สัตว์ปีกธรรมดาเนอะแต่มันเป็นศัพท์ที่เขาเอาไว้เรียกเหตุการณ์ที่แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย แต่พอเกิดขึ้นปุ๊บ โอ้โห พังกันเป็นแถวๆ ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยเจ้า แล้วคำถามก็คือ หงส์ดำตัวนี้มันจะเริ่มบินมาจากที่ไหนกันล่ะ เอาล่ะเจ้า มาดูกันดีกว่าว่าต้นตอของวิกฤตที่ว่าเนี่ย มันมีที่มาที่ไปจะใดกันแน่ คุณโซโลเวเนี่ย เขาชี้เป้าไปที่กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Yen Carry Trade เจ้าฟังชื่อแล้วอาจจะดูยากๆเนาะ แต่จริง ๆ มันง่ายขนาดเลย ลองนึกภาพตามพิมพ์นะเจ้า มันก็เหมือนกับว่าเราไปยืมเงินเพื่อนที่ญี่ปุ่น ซึ่งเพื่อนคนนี้ใจดีขนาดเลย ให้ยืมแบบดอกเบี้ยต่ำติดดินแทบจะเป็นศูนย์ แล้วเราก็เอาเงินก้อนนั้นอะมาลงทุนในอเมริกาที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า นักลงทุนทั่วโลกทำแบบนี้กันมานานแล้วเจ้า มันเลยเหมือนมีเงินราคาถูกเป็นล้านล้านล้านดอลลาร์ไหลเข้ามาอุ้มตลาดอเมริกาไว้ตลอดเวลา แต่เรื่องมันมีอยู่ว่า เพื่อนชาวญี่ปุ่นคนนั้นน่ะสิเจ้ากำลังจะขอขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
และพอเพื่อนจะเอาเงินคืนใช่ไหมเจ้า มันก็เลยกลายเป็นโดมิโนล้มสี่ทอดเลยเจ้า ขั้นแรกเลย นักลงทุนต่างชาติเริ่มบ่าไม่ไว้ใจหนี้ของอเมริกาแล้ว สอง. พอไม่มีคนซื้อ อเมริกาก็ต้องยอมขึ้นดอกเบี้ยพันธบัตรยาวๆ เพื่อล่อให้คนกลับมาซื้อ สาม. ทีนี้แม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะพยายามลดดอกเบี้ยสั้นๆ เพื่อช่วยเศรษฐกิจนะ แต่ดอกเบี้ยยาวๆ ที่ตลาดเป็นคนกำหนดน่ะ มันจะพุ่งสวนขึ้นไปอยู่ดี และสุดท้ายขั้นที่ สี่ พอต้นทุนกู้ยืมมันแพงขึ้น ก็ตุ้มเกิดความวุ่นวายในตลาดหุ้น คนเทขายกันกระหน่ำเลยเจ้า
แล้วผลกระทบมันจะแรงขนาดไหนน่ะหรอเจ้า คุณโซโลเวคาดการณ์ว่า ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อาจจะร่วงลงอย่างน้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แค่ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้นเนอะ ฟังแล้วใจหายวาบเลยแม่นก่อเจ้า
ทีนี้คำถามต่อมาที่สำคัญขนาดเลยก็คือ ในเมื่อสถานการณ์มันดูจะวุ่นวายขนาดนี้ แล้วเงินมันจะหนีไปซ่อนตี้ไหนกันล่ะเจ้า
ในสถานการณ์แบบนี้นะเจ้า คุณโซโลเวมองว่าทองคำจะกลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยเจ้า พอคนเริ่มไม่เชื่อมั่นในเงินกระดาษ ก็จะวิ่งกลับไปหาสิ่งที่มีค่าในตัวเองอย่างทองคำ เขาตั้งเป้าไว้สูงถึง ห้าพัน ดอลลาร์เลยนะเจ้า ส่วนแร่เงินหรือ silver เนี่ย เขาบอกว่ามันเหมือนไพ่เด็ดที่ต้องระวัง คือระยะยาวเนี่ยดีมากเลย เพราะทั้ง เอ ไอ ทั้งโซลาร์เซลล์ต้องใช้ แต่ระยะสั้นนี่สิ มันร้อนแรงเกินไป อาจจะต้องโดนทุบปรับฐานลงมาก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อสลัดเม่า หรือคนที่เข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นออกไปก่อนนะเจ้า
แล้วสินทรัพย์ยุคใหม่อย่างบิตคอยน์ล่ะ คุณโซโลเวมองว่ามันเป็นเหมือนเรื่องราวสองภาคในหนึ่งปีเลยเจ้า ครึ่งปีแรกอาจจะมีการย่อตัวลงไปแถวๆ หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ก่อน แต่พอฝุ่นเริ่มจาง คนเริ่มเห็นชัดว่าเงินกระดาษมันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆ ครึ่งปีหลังนี้แหละเจ้า ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดกระทิงรอบใหม่ เขาตั้งเป้าไว้แบบน่าทึ่งขนาดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เลยเจ้า
เอาละเจ้า เราพูดถึงทองคำ เงิน แล้วก็บิตคอยน์ไปแล้ว แต่เรื่องมันยังบ่จบเตื้อ เพราะว่าสินทรัพย์ที่คุณโซโลเวมองว่าเป็นการลงทุนอันดับหนึ่งในช่วงวิกฤตนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยเจ้า
ลองทายกันดูเล่น ๆ ในใจก่อนเนอะว่ามันคืออะหยังกันแน่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
และคำตอบก็คือ น้ำมันเจ้า ใช่แล้ว ฟังบ่ผิดเลยน้ำมันดิบนี่แหละเจ้า ตอนพิมพ์ได้ยินครั้งแรกยังแบบ เอ๊ะ จริงเหรอ น้ำมันเนี่ยนะ เหตุผลของเขาน่าสนใจขนาดเลยเจ้า เขาบ่ได้มองเรื่องสงคราม หรือการเมืองเป็นหลักเลย แต่เขามองเรื่องการไหลของเงินทุนล้วนๆ เขาบอกว่าน้ำมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ขนาดใหญ่ตัวเดียว ที่ยังบ่ได้ขึ้นราคาเหมือนเพื่อนๆตัวอื่น มันยังถูกอยู่ ทีนี้กองทุนใหญ่ ๆ ที่ได้กำไรมหาศาลจากสินทรัพย์อื่น ก็จะเริ่มมองหาที่จอดเงินใหม่ แล้วก็จะย้ายเงินก้อนโตมาที่น้ำมันนี่แหละเจ้า ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เขามองว่าพอเงินเข้ามาแล้ว เดี๋ยวข่าวดีๆ เรื่องความต้องการน้ำมันสำหรับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ก็จะตามมาเองทีหลัง เหมือนกับว่าเงินเป็นคนเขียนบท แล้วข่าวเป็นแค่คนแสดงตามนั้นเลยเจ้า
แล้วโอกาสทำกำไรล่ะ เขาคาดว่าราคาน้ำมันอาจจะพุ่งขึ้นได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ้า แค่ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้น
มาถึงประเด็นสุดท้ายที่พิมพ์ว่าอาจจะน่ากังวลที่สุดแล้วเจ้า นั่นก็คือเรื่องของจิตใจของนักลงทุนในยุคนี้
คุณโซโลเวชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมั่น หรืออาจจะเรียกว่าความชะล่าใจของนักลงทุนสมัยนี้ ที่เชื่อว่าช้อนซื้อตอนย่อหรือ buy the dip เนี่ยจะได้ผลเสมอ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไร เดี๋ยวตลาดก็ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วตลอด ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่อันตรายขนาดเลยเจ้าค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะเจ้า ลองเปรียบเทียบดูเจ้า ตอนวิกฤตฟองสบู่ .com แตกเมื่อปี สองพัน ตลาด NASDAQ ใช้เวลาถึง สิบห้า ปี สิบห้า ปีเลยนะเจ้ากว่าจะกลับไปจุดสูงสุดเดิมได้ แต่พอมาถึงยุคหลังโควิด ความคาดหวังของนักลงทุนคือตลาดจะกลับไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น เห็นความแตกต่างที่น่ากังวลนี้ไหมเจ้า
เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดขนาดเลยเจ้า
ในโลกที่ความเชื่อมั่นในระบบการเงินแบบเดิมๆ มันกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง สิ่งที่เราเคยคิดว่าปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากในธนาคาร ธนบัตร หรือแม้งานที่มั่นคง มันอาจจะบ่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วก็ได้ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ในโลกใบใหม่นี้ อะไรคือสินทรัพย์ที่แท้จริง ที่เราควรจะสร้างและถือครองไว้กันแน่นะเจ้า
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจขนาดเลยนะเจ้า ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจไปเนอะ ถือซะว่าเป็นการเตรียมตัวและวางแผนล่วงหน้ากันเจ้า ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Gold Watch จับตาทองไว้ด้วยนะเจ้า มีคำถามหรืออยากฮู้เรื่องอะหยังเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวพิมพ์จะมาตอบในคลิปหน้านะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า